ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้พาน้องเดินออกกำลังกายทุกวันนะคะ ไปเบิ่งหมาน้อยก่อน มาหน่อยสองตัวนอนจังหอง ว่าสิแวะเบิ่งหมาน้อยก็ย่านลักกี้ ไปแล้วนะคะนี่ เปลี่ยนเส้นทางเดิน วันนี้เป็นหนุ่มไทยบ้านนะคะ เดินเลาะบ้าน แต่ว่ามานำเป็นยาดมาหลักก็ห้อง ตัวใหญ่ซื่อๆดึงเพ่ออก ดึงเพ่ออกครับสิดึงเพ่ออก ยังไม่ทันถึงครึ่งทาง ดูลักกี้นะคะ ไปเลยไปเลยไปก่อนเลยเร็วๆ เออไปไปเขาสิกัด วันนี้ไม่มีแม่มาคุมนะคะวันนี้ไม่มีแม่มาคุม ให้ลักกี้มาคุมลักกี้ก็คุมไม่ได้ นู่น วิ่งนำหน้าแล้วนู่น มาคุมมาคุมพี่เลิศ แต่กลัวลักกี้ของของปีใหม่กัดนะคะแล้ววิ่งออกหน้าเลย น่านว่าแล้วถือขัง เฮาดี หมาพี่อรไทย เห่ามาก จับมัดไว้เลย ไปไปไปเออ ไปก่อนเลยไปก่อนเลยย่านเขาแห้ง ให้มาคุมพี่เลิศลักษณ์นะคะ หน้าตา ดูหน้าตา ไปแล้ว ไม่ได้มาคุมนะคะเดินเขาบอกว่านำหน้า แหวรถเขาเน่ เออ โอ้เนาะเห็นอย่าง วันนี้สีเหมือนกันพ่อกับลูก อย่าเฝ้าไปได้หัวลูกกันได้นั่น <laughs> บอกลักกี้ไม่ต้องรีบ รอพี่เลิศด้วย ไปได้แต่ทางนี้นะคะ ทางนู้นไปไม่ได้
เอ๊ะ ต่อไปกันนะ
เดินเลาะบ้าน
ไป
โอ้เขาปลูกต้นไม้งามเลยเฮียนมิ่ง
บอบอ ไปแต่น้องดาวคนเดียว
อ่ะ <laughs> บ่แข็งได้ล่ะบ่ได้แข็งได้ล่ะ
แข็งแข็งมาเลย
ฮะ
เศร้าแล้ว หาหาแข็งมา
ขาหน้าแข็งขาหลังก็แข็ง
แข็งแข็งแข็ง ฮะ บายบายลูกน้ำ
พ่ออ้วนบอกว่าเลิศขาแข็งเลิศไม่ได้ขาแข็ง เลิศคือทำทาซื่อๆ จะน้อยพ่อกับว่าขอขี้แน่สันตัวพ่อเมื่อยขา พุ่นเขาป้าล่ะ หนุ่มไทยบ้านเดินเลาะบ้านไม่มีเพื่อนเล่น น้องก็ไม่อยู่น้องก็ไปสุรินทร์ ไม่มีเพื่อนเล่นเลยวันนี้ไม่มีคนให้หยอก เลาะไปเลาะมา รอหาตะหยางงามๆด้วยค่ะ ตายแล้ว เดินมันเลาะศูนย์เลย <laughs> มีตังมายืนรอรับลักกี้ <laughs> มีตังมายืนรอรับลักกี้หมอบด้วย <laughs> มารับลักกี้มีตังบอกมารับลักกี้ โอ้ มาแล้ว ทองก็ห่วงบ้านนะคะส่วนตังรับ ตังรับแขกอย่างเดียว ตังรับแขก เอ้ย เออ คุณอุ้มบุญก็เรียกเลิศลักษณ์เข้ามาเข้ามาเข้ามาหนุ่มไทยบ้าน ทองยังห่วงบ้านดูนะคะเจ้าของบ้าน ห่วงอย่างเดียวเลยนั่น คุณ นี่เจ้าของบ้านเขายังไม่ไปวิ่งต้อนรับอย่างดีเลยเจ้าของบ้าน ไปมีตังกลับบ้านเฮามาไปกับลักลักกี้ อุ้มหมุนจิหวงบ่ นั่น ไปแล้ว สิไปใส่สิไปใส่
ถอยเลยถอย
ไปแล้วไปน้ำแม่ฟ้าใสละพุ่น ตาดีดีได้เห็นอ้อยเขา
ถอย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 
<laughs> อุ้มบอกว่ามาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่อุ้มว่ามาพี่ สิไปขโมยอ้อยข่อยยังไหน อ้อยบ่ทันได้ขายอุ้มบุญว่า มาหอดบ้านเพิ่นกับมาหาแนวอยู่แนวกินค่ะนี่ เลยท้องเอ้ยจะห่วงเฮียนเถาะ มาถึงมากินอ้อยเขานะครับนี่ หนุ่มไทยบ้านเลาะหาสาว เน็บง่าไปอีกปะนี่ ผู้สาวสิญาติได้ปะนี่ เพิ่นมีอาวุธมีการเน็บง่าอย่าดมแม่อย่าดมแม่ โอ้เนาะ
แล้วกินข้าวมันเลยมาปู ตัวน้อยแน่เดี๋ยว
ลัดทางผู้บ่าวไว้ค่ะเนี่ยลัดทางผู้บ่าวไว้
ตัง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 
กี่อย่าปนเอากี่อย่าไปเข้าไปเฮียนเขา จังสี่เหลียวแต่พ่อตาท่องเขาห่วงดอก มาหอดแลนเขาตอนในห้องเฮียนเขา <laughs> อันส่วนพี่ชายมาหอดก็หาความอยู่ความกินค่ะเห็นอ้อยเขาอยู่พุ่นก็สิเปียวอ้อยเขามากิน อาว่าน้องชายก็พูนเข้าไปในห้องครัวพุ่น อืม ลักกี้กับมีตัง ตัวหนึ่งทำหมันตัวหนึ่งไม่ได้ทำหมันนะคะนี่ ฮะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ ก็ขอให้ทุกทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาทุกทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ